ทำความรู้จักกับเหรียญ Ethereum Ethereum คือเครือข่ายบล็อกเชนที่เป็นแพลตฟอร์มให้เหล่านักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์หรือ DApp Ethereum ถูกสร้างขึ้นโดยวิตาลิก บูเทริน และเปิดตัวในปี 2015 โดยเขาเคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์ Bitcoin Magazine จุดเด่นสำคัญของ Ethereum Smart Contract เป็นชุดคำสั่งที่ดำเนินการได้เองโดยอัตโนมัติ เมื่อครบตามสัญญา หรือข้อตกลงที่ถูกโปรแกรมไว้ในเครือข่ายของ Ethereum ซึ่งเป็นฐานการเก็บข้อมูลด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่มีความปลอดภัยสูงมาก และยากต่อการเปลี่ยนแปลง Ethereum กับความเสี่ยงและข้อจำกัด ราคาที่ผันผวน ค่าธรรมเนียมที่สูง ความสามารถในการรองรับธุรกรรมจำนวนมากๆ ยังไม่สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย Ethereum ไม่ใช่สกุลเงินดิจิตอล Ethereum เป็นชื่อของเครือข่ายระบบปฏิบัติการ ไม่ใช่สกุลเงินดิจิตอล แต่สกุลเงินที่เกิดขึ้นมาบนระบบ Ethereum มีชื่อเรียกว่า Ether ซึ่งเหรียญ Ether เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับระบบปฏิบัติการ เพราะมันจะต้องถูกใช้เป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานของระบบเครือข่าย Ethereum ความน่าสนใจของ Ethereum Ethereum ไม่ได้เป็นสกุลเงิน แต่เป็นแพลตฟอร์ม Ethereum ใช้ทำอะไร ทำไมมีบทบาทไม่เหมือนใคร ได้รับการสนับสนุนจากธุรกิจยักษ์มากมาย ผู้ก่อตั้งเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาบิตคอยน์ Ethereum กับบิตคอยน์แตกต่างกันอย่างไร